สวัสดีครับ ผมนาย NONTHAWUT หวังดีเลขที่ 2 ห้อง 506 นะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบข้อนี้กันนะครับ โดยข้อนี้นะครับ จะต้องใช้สูตร det k a เท่ากับ k กำลัง n n ในที่นี้ก็คือจำนวนแถวคูณจำนวนหลักนะครับ ที่เป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ แล้วก็คูณกับ det a ครับ โดยข้อนี้นะครับ เราจะกำหนดให้อันนี้เป็นเมทริกซ์ A นะครับ 2 ก็เป็นค่า k ครับ ก็จะเท่ากับ det 2 a inverse นะครับ เพราะว่ามันมี inverse ด้วย เท่ากับ 1 ลบ x เอ้ย 1 ส่วน x ลบ 1 ครับผม แล้วก็ทำตามสูตรครับ ก็คือเอา 2 ดึงออกมา แล้วก็กำลังแถวจำนวนแถวกับจำนวนหลักก็คือ 3 นะครับ เพราะเป็นเมทริกซ์จัตุรัส3คูณ3ครับ คูณกับ det a inverse เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ 1 ครับ ต่อมานะครับ จากสูตร det a inverse จะเท่ากับ 1 ส่วน det a ครับ แล้วก็ไปใส่ในนี้เลยครับ ก็คือได้2กำลัง3คูณกับ 1 ส่วน det a เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ 1 ครับ เราจะมาหาค่าของ det a นะครับ det a โดยเราจะใช้การคูณลง ลบคูณขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคูณเลี้ยวนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็คือจะได้ 0 บวก 6x บวก 0 นะครับ ลบกับ 0 บวก 0 บวก 0 ครับ ก็จะเท่ากับ 6x นะครับ แล้วก็เอาไปแทนใน det a ครับ ก็จะเท่ากับ 8 คูณ 8 ส่วน 6x เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ 1 ครับ แล้วเราก็แก้สมการปกติเลยครับ ก็คือนำขึ้นไปคูณทั้งสองข้างครับ ก็คือจะได้ 8x ลบ 8 แล้วก็ 6x ครับ แล้วก็ย้ายข้างให้ x ไปอยู่กับ x นะครับ จะได้ว่า 2x เท่ากับ 8 นะครับ ดังนั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือ x เท่ากับ 4 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ